กลุ่มตางประลังมมงลงก็สบเรนจิวเก้ไดาจัดไฟตารถเดืปังโบปรีบยงทันจันอาบยาพันเกปือปงอุปงลักขากางกุนเรามากลางเด็กพนักงนรุ่นเลว้าวเกี่ยวเกสังเกตุอาคิงจูอาพันรีเลตตาเมินตเดินสืบเรนจิเก้ได้ยังเปิรถได้อปังปรีบยุงอาบยาพันเกปอางอุปงไปเราเลยสีมัวโบคิงจูอาพันรีอุเกลือุมินตเดินกระดือเดือังโบปรีบยุงทันจันอาปงแห่งเราระสี ลักข้าวกางกุนรามากางแก่พนกลางุดแล้วโมโบเกียวเกิดสไงเกตเลยอุดนมาสึกแบรนจิแกด้านจัดไฟตารถเด็แป้งเปยยุงท่านจอนอาบยาพันเกอบางอาปงเปลากระโดดสั่งลักข้าวกางกุนรามากางแก่ไอกางไกจะรับจงเจ้าหลุดแล้วห้าวก็ซสึกแบรนจิแกกี่เล่ดีแป้งห้าวเปยยุงใบเนน่ไปกะซื้อกุนรามากางไอแก่โล่นเมื่อสติรับซึ่งนั่นไก ยังเปล่าเปงสึกแบรนเจ้าแกนินรู้เรื่องอุ่นเมอระด้งดีดันเครก็น่ายนังเดวหลอดปูด้ยังเปล่าแป่งสึกแบรนเจ้าแกนินอ่ซึกแบรนเจ้าแกนินเอาวันเลยแข่งกุ้งต่างนินดีมูปะพุงก่อนตึงกึงอีบ้าลันนั่งก่ไกพุงเยตึกฟืนแก่ตึกบนซิมห่าวทีหลังแกนินมาแกได้ยังเป่าปลีดันระด้งแกนินและดีแป่งแปลวุ้ยฮาวอึงรัดซึกแตงคูรามากังเอเกไปเนอ abo mai kriyo.